แก้วจอมซน ตอนสงครามน้ำท่วม ตอนนี้ใครๆก็พูดกันแต่เรื่องน้ำท่วมบ้าน ท่วมถนนที่ทำงาน เด็กไปโรงเรียนไม่ได้ เปิดวิทยุได้ยินเพลงชุดน้ำท่วม แต่เพลงไหนๆก็ไม่ซาบซึ้ง เท่าเพลงเก่าๆสมัยแก้วยังเล็กที่ว่า น้ำท่วมน้องว่ายังดีกว่าฝนแล้ง ถึงตอนน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า มีตอนหนึ่งว่าบ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน อันนี้เปลี่ยนเป็นบ้านแก้วก็ไม่ผิดนัก ก็ซอยหน้าบ้านแก้วน้ำท่วมหมดนี่คะ จะไปไหนทีก็ต้องลุยน้ำกัน ดูสิ ฟังเพลงกันเพลิน เสียงใครมาหน้าบ้าน ป้าจ้อยนั่นเองมาพร้อมกับนิด วันนี้พี่จ้อยอุตส่าห์ลุยน้ำมาถึงนี่เชียวหรือครับ คุณพ่อทัก แหมน้ำท่วมแยะนี่ ดีว่าพี่เอารองเท้าบูทมาด้วย ป้าจ้อยอวด พี่น่ะเตรียมพร้อมเสมอ นี่ก็ให้ทุกคนเตรียมซื้อชุดลุยน้ำสีเขียวๆ ที่เขาขายที่ศึกษาภัณฑ์เอาไว้แล้ว แต่บ้านพี่แปลกจังเลย น้ำปริ่มๆมาเท่านั้นยังไม่ท่วม นิดมาขออนุญาตให้แก้วไปค้างที่บ้านครับคุณน้า นิดเห็นป้าจ้อยคุยเรื่องน้ำท่วมไม่จบเสียที จึงเริ่มต้นพูดธุระที่ตั้งใจจะมาพูด ปีนี้ต้องสอบขึ้นชั้นม.1 ต้องติวกันดีๆหน่อยแล้วปีหน้าแก้วจะไปอยู่เชียงใหม่แล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกัน คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้แก้วไป แต่ว่าฟังนิดอ้างเหตุผล ก็อดสงสารไม่ได้ แล้วน้องเล็กล่ะจ๊ะ นิดจะชวนไปด้วยอีกคนไหม คุณแม่ถาม น้องเล็กรีบปฏิเสธก่อน
น้องเล็กขออยู่บ้านนะคะ
งั้นแก้วไปค้างบ้านป้าจ้อยได้ แต่โรงเรียนเปิดเทอมก็ต้องกลับนะ แก้วเองดีใจเหมือนกันที่จะได้ไปค้างบ้านป้าจ้อย นอกจากจะได้เล่นกับนิดแล้ว บ้านป้าจ้อยยังไม่ถูกน้ำท่วม ก็ไม่ต้องลุยน้ำ หรือคอยเอาดินน้ำมันอุดตามที่ต่างๆ แก้วไม่ได้สบายอย่างที่คาดไว้ เพราะน้ำท่วมดูเหมือนจะตามแก้วไป บ้านป้าจ้อยอยู่ริมน้ำ แทนที่น้ำจะลง น้ำกลับขึ้นมาทุกที แถมน้ำยังเข้ามาในห้องด้วย คืนแรกที่น้ำเข้าไม่ได้นอนเพราะต้องผลัดกันวิดน้ำออกจากห้องรับแขก ห้องกินข้าว ตอนนี้ดูทุกคนจะหมดอารมณ์ที่จะวิดน้ำอีกแล้ว ก็เลยปล่อยเลยตามเลย พี่หนูซึ่งมีห้องนอนอยู่ชั้นล่าง ก็ค้างที่หอมหาวิทยาลัย ไม่กลับบ้าน บอกว่าไม่อยากลอยกระทงข้างเตียง เสียบรรยากาศหมด แก้วอยากกลับบ้านก็ได้นะจ๊ะ บ้านป้าแย่แล้ว ป้าจ้อยอนุญาต แต่แก้วจะใจดำทิ้งทุกๆคนไป ทั้งๆที่กำลังลำบากได้อย่างไร มันต้องช่วยกันหน่อย ตอนนี้น้ำบ้านแก้วก็ลดลงบ้างแล้ว ตกลงแก้วยอมร่วมชะตากรรมกับป้าจ้อยและครอบครัว ซึ่งดูจะปรับตัวเข้ากับสภาพธรรมชาติได้อย่างดี ป้าจ้อยมีเรือเล็กๆ ผูกไว้ที่บันไดขึ้นชั้นบน เวลาลงมาก็ไม่ต้องลุยน้ำ ถ่อเรือออกประตูบ้านได้เลย ส่วนแก้วชอบนั่งที่บันไดนี่ มองดูปลาว่ายน้ำไปมา นึกเสียว่าชมวิวริมท่าน้ำ ดูนั่นแน่ ลูกปลาชะโด นิดสะกิดให้แก้วดูลูกครอกปลาชะโดที่ว่ายน้ำ วงเล็บในห้องกินข้าว กันยุบยับสัก100ตัวได้
ไหนปลาชะโด
แก้วชะเง้อมอง เพราะแก้วไม่เคยรู้จักเลยว่าปลาชะโดหน้าตาเป็นอย่างไร ทันใดนั้นงูงวงช้างตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้น ตรงรี่เข้ามาจะกินลูกครอกปลาชะโด งูงวงช้างนี้แก้วรู้จักดี เพราะมันตั้งหลักแหล่ง อยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้มาตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆ ก่อนพี่หนูเกิด วงเล็บคุณลุงบอก ครอบครัวคุณลุงคุณป้าและครอบครัวงูงวงช้าง อยู่ร่วมบ้านกันมานานแล้วเป็นเพื่อนกัน เมื่องูงวงช้างทำท่าจะงับลูกปลา พ่อหรือแม่ปลา วงเล็บ สงสัยเป็นแม่ ตัวใหญ่เท่าแขนแก้วได้ ว่ายออกมาจากใต้เก้าอี้รับแขก ตรงเข้าเล่นงานงูงวงช้าง เล่นเอาเจ้างวงช้างผู้ประสงค์ร้ายต้องล่าถอยไป โดยมีแม่ปลาไล่ตาม ครั้นเห็นงูไปไกลแล้ว แม่ชะโดแว้งกลับเข้ามาชนขานิด ตายแล้ว ทำไมมาเล่นงานเอานิดด้วยล่ะ นิดร้อง ลั่น รีบหดขา
อ้าว ก็มันนึกว่านิดจะต้องเชียร์งูงวงช้าง ตาม
ประสา
ประสา
ตามประสา ตามประสา
ตามประสา
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันน่ะสิ
แก้วสรุป
งูจ๊ะ ปลาจ๋า สามัคคีกันไว้ หน่อยนะ
ไว้หน่อยจ้ะ
ไว้หน่อยนะ
เยี่ยมค่ะ